สวัสดีครับผมพี่น้อง มาพบกันกับช่องวันหยุดลูกอีสานเก่าครับผม วันนี้อั่นพาพี่น้องมาอั่นตึกแหกินจีปลาข้างห้วยข้างหนองโอ้ข้างข้างสระครับพี่น้อง วันนี้วันหยุดนะครับผมจากการทำงาน แต่แหมากครับผมพี่น้องนี่ แต่แหมา อยู่นี่นะครับพี่น้อง สระหน้าเฮานะครับผมปลาเลี้ยงไว้ เป็นหัวอาหาร ออยซะก่อน เป็นปลาเลี้ยงนะครับผมเป็นปลาดุกเลี้ยง ออยเหยื่อแล้วมันออยเหยื่อแล้วเขาจังสิเอาแหว่านเอานะครับผมว่านห้าวเอา ติดตามมาด้วยกันครับผม ขึ้นเต็มอยู่ครับพี่น้อง หวานลงไปแล้วนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวติดตามมาด้วยกันครับผม โอ้น้ำเลือกครับ เออถูก ถืออยู่พี่น้องถืออยู่ ได้อยู่ครับหมานอยู่ครับ สิเดือตัวไปนี่ เอาละ บาทแรกมามาแล้วครับผมพี่น้อง เห็นบ่ล่ะพี่น้องนี่ มันย้อนแสง บาทแรกมามาแล้วครับผมสามสี่แต้ม เอาเดี๋ยวปลดปลาก็ได้พี่น้องเด้อ อันเดี๋ยวปลดปลาแล้วจะค่อยติดตามกันอีกทีนึงนะครับผมพี่น้อง เอ้ย มาครับผมพี่น้อง กินจีปลาน้ำกันครับผม แซ่บๆน้ำกันนะครับพี่น้องนี่ จีปลาอยู่ข้างหนองสระตึกไม้ใหม่สดๆเลยครับผมพี่น้องนี่ กินน้ำกันนะพี่น้องเด้อ แซ่บๆน้ำกันเลยครับ อืมจีปลาหอมๆพี่น้อง กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยครับผม เนี่ย กินแบบง่ายๆพี่น้องดังไฟขึ้นจี แซ่บ จังซี่นะครับ มาครับผมพี่น้องกินจีปลาน้ำกัน มาผู้เดียวกินผู้เดียวครับผมพี่น้องสามตัวกับพ่อ เฮ็ดกินง่ายๆนะครับผมพี่น้องอยู่ข้างหัวข้างน้องนี่แหละ เอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันทีนึงครับผม สวัสดีครับผม มาครับผมพี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้ำกันครับ กินข้าวเที่ยงครับ จีปลาพี่น้อง จีปลานะครับผมหลังจากที่เฮาตึกแหมาแล้วครับมาจีพี่น้องนี่ นี่ครับผมเดี๋ยวอ่านพี่น้องก่อน เนี่ยครับผม ปลาดุกที่เฮาปิ้งแล้วนะครับผมพี่น้องนี่โอ้ยภูมิตามจะเป็นไร นี่สินะครับอยู่ทงอยู่ทา ผมมีถ้วยผมมีจานพี่น้องใส่ไปตองไปตองสาดไปตองกุ้งนะครับผม ปิ้งปลาแซ่บๆนะพี่น้อง แล้วก็มีแจ่วปลาแดกน้ำข้าวผมพี่น้อง เห็ดมาจำ นะครับผมข้าวเหนียว แล้วก็มีบัก ทั่วนะครับพี่น้องเก็บจากสวนเนี่ยพี่น้องปลอดสาร ถั่วฝักยาวนะครับผมเอามากินกับ อยู่ทงไฮทงหน้าให้เก่าครับผมพี่น้องวันนี้วันหยุดนะครับผม จากการทำงาน มาครับผม กินข้าวกินน้ำกัน แซ่บๆน้ำกันตอนเที่ยงครับผม ปลาดุกกับมันดีครับพี่น้อง ข้าวกันเหนียวติดมือ เดี๋ยว เอาน้ำมันปลาดุกกันดู มาพี่น้อง คำแรก อืมเบิ่งครับพี่น้องนี่ ปลาดุกสดๆเลยครับ สดๆจากหนองสระเนี่ยครับพี่น้องคำแรกมาแซ่บๆกันครับผม อืม ยอดพี่น้อง ทั่วครับผม โอ้หลายบ่ไปฟุ้งตังไป ปิ้งง่ายๆกินง่ายๆนะครับพี่น้อง เบิ่งครับผมคำใหญ่ๆเลย จำแจ่วที่นี่ อื้อหือ สุดยอด น่ากินบรรยากาศต้องให้ตรงหน้านะครับผม สบายๆครับพี่น้องอยู่ให้อยู่บ้าน อยู่ให้อยู่หน้าเฮา ต้องหยังหลาย กินง่ายๆครับผม อืม ปลามันๆพี่น้อง อยากกินปลากะ มาตึกเอาอยู่สระเนี่ยพี่น้อง เนื้อแน่นๆเลยครับ อืม บรรยากาศบ่ต้องพูดถึงพี่น้องเอ้ย ลมเย็นว้อยว้อย ฟังเสียงลมนะครับ ลมธรรมชาติเย็นสบายครับผมพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ตัวใหญ่ๆอย่างเป่งนะครับจ้ำเข้าไปนี่แจ่วปลาแดกนี่ จ้ำเลยครับผม มาบเข้าไป อื้อหือ เนื้อหวาน เพราะมันเป็นปลาแบบเขาเติมใหม่ใหม่พี่น้อง ปรับกล่องใหม่กันพี่น้อง ครับ มื้อนี้มาผู้เดียวกินผู้เดียวเลยพี่น้อง แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย โดนๆเทื่อครับผมมากินข้าวตรงไร่ตรงนา เพราะว่า วันธรรมดาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะพี่น้อง ในการไม่งานเฮ็ด วันหยุดก็จั่งได้ มาบ้านนะครับ วันหยุดก็มาบ้านเนี่ย มีโอกาสก็มา หาเลาะทุ่งเลาะท่า ใครก็อยู่เรือนนะครับพี่น้องสบาย อยู่นาอยู่ไร่เรานี่สำบายมีหยังให้กินทุกอย่าง มีปูมีปลา ผักพืชผักสวนครัวก็ปลูกกินเองนะครับ โอ้พี่น้องเบิ่งเนื้อปลาเอ้อ สุดยอดหลาย อื้อ ถั่วก็ปลูกเองพี่น้องไร้ปลอดสารพิษ ผมบ่ได้ปลูกน้าเลาปลูกไว้นะ ใช้ชีวิตแบบธรรมชาตินี่สำบายพี่น้อง อยู่ในเมืองในนามีแต่ ควัน แออัด อนาคตข้างหน้าก็สิมาอยู่จั่งซี้พี่น้อง อนาคตหน้าสิมาอยู่จั่งซี้ล่ะ เฮ็ดงานมีเงินเก็บซะก่อน กะว่าถึงจุดจุดหนึ่งเราพอตัว จุดอิ่มตัว เราก็สิมาใช้แบบชีวิตแบบบ้านบ้านแนวซี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าก็อยู่แนวซี้มาตั้งแต่น้อยน้อยพี่น้องเนาะ ตั้งแต่พ่อแต่แม่ ใหญ่มาเรียนจบได้ทำงานทำการก็เฮ็ดงานไปทุกอำ เกิดมื้อหนึ่งเราเบื่อเราเมื่อยจากการเฮ็ดงานก็มาอยู่จั่งซี้ล่ะครับพี่น้องสำบาย มาเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาจั่งซี้ล่ะครับ สำบาย บ่ต้องไปดิ้นรนอิหยังมากมาย หาเงินหลายหลายก็มีความสุข ก็แค่ความสุขทางกายพี่น้อง แต่ความสุขทางใจมันหายากนะครับ เพราะว่าเราอยู่กับคนมากมาย หลายปากหลายเสียง เอารัดเอาเปรียบกันแหน่ เราอยู่ไร่อยู่นาจั่งซี้ เราเว้ากับไผก็ได้ เว้ากับธรรมชาติ เว้ากับปูกับปลา กับเป็ดกับไก่ สำบายใจ ได้อยู่ได้กินพร้อม บ่ต้องดิ้นรน เฮ็ดงานหาเงินไปหลายหลายนั่น อนาคตข้างหน้า เงินที่หาได้ไปรักษาเจ้าของพี่น้อง ความสุขเฒ่ามา เงินที่หาได้หลายไปรักษาเจ้าของ นะครับผม สุดท้ายนี้ก็ ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับพี่น้อง มื้อนี้วันหยุด มาตึกแห จี่ปลากินข้าวกินน้ำอยู่ อั่น ทุ่งไร่ทุ่งนา ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม ผู้ใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืม ฝากกดไลก์กดติดตามนะพี่น้อง ใน ให้เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปนะครับ เป็นช่องน้อยๆช่องใหม่ เพิ่งหัดทำบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดไปได้พี่น้อง ว่าโดนๆเสือกลับบ้าน สุดท้ายนี่จะฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ